นี่นะครับ ตอนนี้ขณะที่ผมเตรียมตัว เอาน้ำใส่ถังอยู่นะครับ ก็ได้มีโทรศัพท์นะครับจาก บริษัท Shopee นะครับ Shopee Express นะครับ มาบอกว่า ได้มีพัสดุมาส่งนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเปิดดูกันครับว่าข้างในจะเป็นอะไรนะครับ ชึบ ให้ นี่นะครับ โอ้ ลำบากหน่อย โอ้ นี่ เป็น กล่องใส่อาหารนะครับ แล้วก็เสื้อนะครับ เป็นเสื้อ อันนี้ผมสั่งเป็นแบบเสื้อยืดนะครับ เพราะมันถูกหน่อยนะครับ แล้วมีอะไรให้ด้วยเนี่ย อ๋อ โอเค มีแมสมาให้ด้วยนะครับ แมส โอเคครับผม อะไรอีกเนี่ย อ๋อ เป็นบิลการสั่งซื้อ โอเคครับ เดี๋ยวลองมาเปิด กระเป๋าดูก่อนนะครับ กล่องใส่อาหารที่ไม่ใช่กระเป๋านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองทีละอย่างนะครับ อันนี้ นี่เป็นสเปรย์แต่ไม่รู้ใช้ยังไง ใช้ยังไงเนี่ย รู้แล้วใช้ยังไง What the fuck? ตรงนี้นะครับมันจะมีสเปรย์มีช่องฉีดอยู่นะครับ กดลงไป เนี่ย กดโอเค นะครับ นี่เป็นแมสนะครับ ไม่ต้องลองมั้ง นะครับ นี่เป็นเสื้อ ผมสั่งเบอร์ L ไปนะครับ เพราะไม่รู้ขนาดรอบอกนะครับ แต่เบอร์ L ผมว่าใส่ได้อยู่ เนี่ยแกะไงเนี่ย หาทางแกะ หาทางเปิดนะครับ เอานะ ตัวใหญ่อยู่ไม่เป็นไรครับ ใส่ทับได้ ใส่ทับเอาก็แล้วกัน โอเคเลย ถ้าเกิดเบอร์ M ผมว่าแขนสั้นแน่ๆเลย ได้นะครับ เสื้อใช้ได้ แล้วก็ใส่ทับเอา มาเปิดดู ในส่วนของ ลังใส่อาหารบ้างนะครับ โอเค ถอดเสื้อก่อน อยู่ในห้องมันจะร้อนไปนะครับ เป็นซิป2ตัวนะครับ และแถมแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ดีเลย เอาไว้ ทำตัวกัน โทรศัพท์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ทำตัวกันโทรศัพท์นะครับ นี้ หรือว่าเขาเอาไว้ให้กันตรงนี้ เนาะนี่มั่วนะเรา อ๋อ ผมว่าเขาเอาไว้ให้สำหรับตั้ง ตัวกล่องแน่เลย เป็นสายรัด นี่เป็นสายสะพายนะครับ สายสะพาย ตัวนี้ ปิดตรงไหนเนี่ย มี work instruction ให้เปล่าเนี่ย เอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน น่าจะใช่นะครับ น่าจะใช่ นะครับติด ทางฝั่งนี้นะครับ ผมเลือกติดฝั่งนี้แต่ไม่รู้เขาให้ติดฝั่งไหน ก็มี แผ่นฟิวเจอร์บอร์ด สงสัยต้องไปดูวิธีการติดตั้งก่อนนะครับไม่งั้น คงไม่สำเร็จแน่นะครับโอเคครับ หลังจากที่ไปดูมาแล้วนะครับไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับคือหลายๆคลิปนี่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยอันนี้ผมจะคิดเอาเองนะครับคือ ที่เขาแถม แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดมาให้เนี่ย ผมก็จะเอามาดัดแปลงใช้กับ ตัวกระเป๋าของเราเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำการเจาะนะครับ เจาะที่แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ ตรงนี้ ด้านฝั่งเนี้ยมันจะมีตีนตุ๊กแกมาให้2อันนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย มี2อันนะครับ ส่วนฝั่งด้านข้างเนี่ย จะมีมา1อันนะครับ เราจะต้องทำการเจาะนะครับ ถ้าเกิด เดี๋ยวผมจะใช้ หัวแรงเจาะนะครับ โดยทำการ mark ไว้ก่อนผมจะทำการ mark จุดที่จะเจาะ เพื่อร้อยตีนตุ๊กแกนะครับเพื่อจะได้ติด ตีนตุ๊กแกได้นะครับ ดูให้มันลงไป สักประมาณ1เซนนะครับ นี่ผมก็ mark เอาไว้ จุดที่ต้องทำการเจาะนะครับ จุดที่ทำการเจาะก็คือตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน คือทำการเจาะตรงนี้นะครับ เพื่อจะได้ติดหินตุ๊กแกได้นะครับ อีกฝั่งนึงเนี่ยเขามีแถมตัว เป็นแผ่นฟอยล์มาให้นะครับ ก็ผมจะไม่เจาะนะครับ ฝั่งนี้มี2อันนะครับ ฝั่งนี้มี2อัน ก็เหมือนกันนะครับผมจะเจาะ ไม่รู้เขาให้ ใช้แบบนี้หรือเปล่านะครับ แต่ผม คิดเอาเองนะครับ ประยุกต์เอาเอง เพราะไม่งั้นเราจะต้องไปซื้อโครงเอาอีกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปใช้หัวแรงเจาะกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้หัวแรงผมก็ร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเจาะเลยนะครับ ผมจะทำการเจาะเลยนะครับ บวกลบได้นิดหน่อยนะครับ มันมีคู่กันนะครับ มันจะมีแผ่นดียังไม่ได้เจาะนะครับ จะมีแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดยาวเนี่ย2แผ่นนะครับ เนี่ย นะครับ แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดยาว2แผ่นนะครับ สั้นก็มีอีก2แผ่นนะครับ มันไม่เท่ากันนะครับ นี่นะครับ แผ่นสั้นนี่ ตัวแผ่นสั้นเนี่ยนะครับ จะเป็นสำหรับด้านข้างนะครับอันนี้ ยาว34นะครับ ยาว34เซนเป็นแผ่นสำหรับด้านข้างนะครับ โอเค เดี๋ยวว่าอันนี้ผมจะเทียบเจาะไปเลยนะครับ เพราะรูมันน่าจะตรงกันนะครับ ดีผมยังไม่ได้เจาะนะครับแผ่นเมื่อกี้ นี่ผมก็จะได้เป็นให้ความรู้ของ ให้ความรู้นะครับสำหรับคนที่เพิ่งได้กล่องมานะครับ นี่นะครับ พอผมไปดูใน YouTube แล้วมันไม่มีบอกนะครับว่า วิธีติดตั้งยังไงนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวเรามาเจาะ ฝั่งที่เป็น สองฝั่งกันบ้างนะครับ ต้องเจาะ2รูนะครับ โอเค ได้แล้วครับไม่สวยครับ เน้นใช้งานครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเอาไปทำเนี่ยก็ อยากสวยนี่ก็ต้องพิถีพิถันหน่อยนะครับอันนี้ ของผม ไม่เน้นเท่าไหร่ครับนี่นะครับ รูที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปประกอบกันได้แล้วครับโอเคครับเรามาประกอบกันเลยนะครับ อันนี้ผมจะประกอบ ฝั่งนี้ก่อนนะครับฝั่ง ที่เราเจาะ2รูนะครับคือตัวยาวนะครับ แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดตัวยาว นี่นะครับ ตรงไหน ทางนี้นะครับ เห็นไหมครับ ไม่น้อยรูก็ได้เอาตัวนี้ออกมาก็ได้ครับ นี่นะครับ เอาตัวติดเนี่ยออกมานะครับแล้วก็เอาตัวนี้ติดเข้าไป ของผมดูเหมือนว่า เขาจะเย็บมาไม่ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาเย็บมาไม่ดีเนี่ยให้ทำการเย็บใหม่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะต้องเย็บใหม่นะครับเย็บให้มันติดไปเลยนะครับ ของผม มันติดมาไม่ดีฝั่งหนึ่งนะครับ เหมือนเขาเย็บมาไม่โดนนะครับ นี่นะครับ ก็ปิดชึบ เนี่ย นี่นะครับนี่ก็ได้ละ ฝั่งหนึ่งนะครับอันนี้ จะเป็น ตัวแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดสั้นนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ แกะตีนตุ๊กแกออกนะครับก็จะเป็น2ซีกอย่างนี้นะครับ ร้อยเข้ามาอัน หนึ่งนะครับแล้วก็ ทำการติดนะครับนี่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ดึงออกมาตึงๆหน่อยนะครับแล้วก็ติดนี่ ได้แล้วครับ ตรงนี้ ดึงมาไม่ตึงนะ เนี่ยนะครับ นี่ เสียดายฝั่งนี้ของผมเนี่ย เขาเย็บมา ไม่ถึงนะครับ เนี่ยมันหลุดมานะครับ เขาเย็บมาไม่โดนนะครับ อันนี้ก็ต้องซ่อม ก่อนนะครับ โดยเอาเข็มกับด้ายเนี่ยเย็บเอานะครับ เข็มคงไม่เค็มนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะต้องเอาไว้ใช้งานแล้วนะครับ นี่นะครับก็ติดไป นี่เราก็ได้โครงเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องไปซื้อโครงใส่นะครับ เสร็จแล้วครับวิธีการประกอบ กระเป๋าของ ShopeeFood Rider นะครับนี่ อันนี้เสียง ช่วงทำเนี่ยอาจจะเบาไปนิดนึงนะครับเพราะผมไม่ได้ติดไมค์นะ เดี๋ยวผมจะไปเร่งในตอนตัดต่อนะครับไม่รู้ว่าจะดังได้แค่ไหนนะครับ นี่ โอเคเลยครับนี่ เป็นทรงแล้ว นะครับ สายสะพายมีอะไรบ้าง สายสะพาย อันนี้ เส้นเล็ก2เส้นนี่ เส้นเล็ก2เส้นนี่จะเป็นตัวมัดกับ รถนะครับ อันนี้คือ ตัวนี้คือตัวสะพายนะครับ ใช่ไหม ผมว่าน่าจะใช่แหละ นี่นะครับ อันใหญ่นี่คือตัว ที่เราติดไว้สำหรับสะพายนะครับนี่ ปรับได้ ปรับความยาวได้นะครับตามขนาดของตัวเรานะครับ อันนี้ตัวนี้ส่วนตัวเนี้ยก็ไป ปรับเอาตามขนาดของรถเรานะครับ โอเค นี่นะครับ ได้แล้วนะครับ กล่องก็ถือว่าใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคครับคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็เป็นการรีวิวนะครับแล้ว คลิปต่อไปก็คงเป็น วันแรกนะครับที่จะทำการวิ่งนะครับ ShopeeFood Rider นะครับครั้งแรกนะครับ ตัวนี้ จริงๆแล้วน่าจะเป็นตัว รองนะครับแต่ผม ไม่ลองนะครับเพราะมัน ตัวรองด้านข้างฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ อันนี้เก็บ ทิ้งไปเลย ผมขี้เกียจเจาะแล้วครับ อันนี้ก็เป็น อุปกรณ์ทั้งหมดที่เขาให้มานะครับเสื้อผมก็ใส่ได้นะครับ เสื้อของผมเนี่ยตัวผมเองเนี่ย เป็นคน สูงนะครับ ผมสั่งเบอร์ L นะครับนี่เบอร์ L นะครับ ผมสั่งเบอร์ L มาไว้ก่อนนะครับ เพราะไม่แน่ใจว่าขนาดรอบอกแล้วก็ความยาวแขนเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ ผมสูง 185 นะครับ แต่ตัวไม่ใหญ่นะครับ ตัวค่อนข้างผอมนะครับ นี่ ผมก็เลยสั่งเบอร์ L มาไว้ก่อนนะครับ มันก็พอดีครับ เพราะว่า แขนไม่ลอยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับผม